เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบจอกันเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ 1 คือกรรไกรเอาไว้ตัดห่อ แล้วก็ไขควงนะครับ ทีนี้อันดับแรกเลย เดี๋ยวผมจะตัดตัวสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอวิธีการประกอบจอ MSI ตัวนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆดูแล้วสามารถเอาไป ดูเป็น guideline ได้นะครับ ถอดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ตัว stand ของจอนะครับ ต่อไป เราก็จะเอาอันนี้เนี่ยใส่ลงไปในจอ ใส่เข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็น ล็อกของมันใส่ปุ๊บมันจะล็อกไปเลยนะครับถือว่าใส่ง่ายมากๆ เราเอาน็อตที่เขาแถมมาเนี่ยเอาออกมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปใน รูของ ด้านหลังจอนะครับ ผมก็จะต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาฐานเนี่ยเอามาใส่ที่ข้างล่างของจอนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนเมื่อเราแกะ ตรงฐานจอได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีน็อตอยู่นะครับ ให้เราเอาขาไปใส่ที่ตรง stand ข้างล่างนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่รู้ว่าอันไหนข้างหน้าตัว stand เนี่ยจะเป็นรูป V อย่างนี้นะครับ ถ้าอันที่แฉกออกมามันคือข้างหน้าส่วนที่มันเป็นสามเหลี่ยม อันนี้คือข้างหลังนะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค ตอนนี้แน่นแล้วนะครับยกจอขึ้นมาปึ๊บพอยกจอขึ้นมานะครับ ทีนี้มันจะมี อันนี้อยู่นะครับ เอาไว้ใส่เป็นที่ครอบตรง stand ของจอนะครับ ครอบเป็นเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการประกอบจอ MSI Optix G241V นะครับ ประกอบง่ายมากๆเลย ประกอบง่ายจริงๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะชมรีวิวเพิ่มเติมสำหรับจอตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ